สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการทำงานของ ไอ ซี เจ็ดสี่ แอล เอส สองสี่สี่ นะครับ ซึ่งจะเป็นบัฟเฟอร์รับส่งข้อมูลนะครับ ในมาดูลักษณะ ไอ ซี กันนะครับ จะมีชุดรับส่งข้อมูลเป็นบัฟเฟอร์ทั้งหมด สอง ชุดนะครับ ซึ่งสามารถส่งข้อมูลได้ สอง ชุด โดยจะมีขา enable ซึ่งเป็น active low ทั้งทั้งคู่เลยนะครับ แล้วลักษณะ truth table ที่ออกมานะครับ เมื่อเราปรับขา enable ซึ่งเป็น active low เนี่ย ปรับ low เมื่อเราป้อน input low มันก็จะออก low ป้อน input high มันก็จะออก high นะครับ แต่ถ้าหากเราปรับเป็น active high นะครับ ไม่ว่าเราจะป้อน input เป็น low หรือ high ค่าที่ออกมานั้นจะเป็นค่า high impedance นะครับ มาดูการทดลองกันนะครับ จากนั้นเราจะปรับค่า enable เป็น active low นะครับ อันนี้เราป้อน input เป็น หนึ่ง และ ศูนย์ ตามลำดับนะครับ ค่า output ที่ออกมาผ่าน แอล อี ดี ก็จะเป็น หนึ่ง และ ศูนย์ ตามลำดับนะครับ แต่ในที่นี้เราต้องการจะทดสอบ high impedance ด้วย จึงต่อ not gate เข้ากับ output บิตที่ สอง นะครับ นี่ดูนะครับ พบว่าเมื่อเมื่อมันเป็น low เมื่อผ่าน not gate มันก็จะออกมาเป็น high นะครับ จะมาศึกษาในกรณีที่ขา enable นะครับ เป็นขา active high นะครับ ดูนะครับ ว่ามันจะออกเป็น impedance หรือไม่นะครับ ปุ๊บ จะพบว่าไม่ว่าเราจะป้อนไม่ว่าเราจะป้อนหนึ่งศูนย์ output ที่ออกมา มันก็จะเป็นศูนย์ศูนย์คือ output มันจะไม่แสดงออกนะครับ แต่เราลองมาดูบิตนี้นะครับ ที่เราป้อนต่อเข้ากับ not gate ถ้าหากว่ามันเป็น low เมื่อผ่าน not gate มันก็ควรที่จะออกมาเป็น high ผ่านทาง แอล อี ดี ใช่ไหมครับ แต่ในที่นี้มันไม่ออกเป็น high ก็เพราะว่า กระแสที่ไหลเข้า not gate มีค่าน้อยมาก จึงไม่ไม่สามารถทำให้ แอล อี ดี ตัวนี้ติด นั่นแสดงว่ามันเป็น high impedance ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ